สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน อยู่กันที่ฮานอยพิเศษนะครับคลิปนี้ ของวันที่ 19 มกราคม 5 สุขเหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมา 18 มกราคม บนออก 320 ล่าง 52 สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลข 3 เลขเด่นวิ่งรูดเข้าเลข 3 2 ตัวบนนะครับเข้าชุดรอง 0 2 2 ตัวล่างก็ชุดรองนะครับ 2 5เด่นบนนะครับเข้าเลข 3 เลข 3 มาหลักร้อยนะครับ เลขเด่นวิ่งรูดก็เลข 3 เหมือนกันนะครับ มาหลักร้อย 2 ตัวบนนะครับให้ไว้คือชุดนี้ ตัวเลขสีเหลืองชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ 20 02 อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับเข้าชุดรองตัวเลขสีขาว ถูกนะครับ เด่นบนเข้านะครับแต่ไปเป็นหลักร้อยนะครับสำหรับเด่นบน ส่วน2ตัวล่างนะครับที่ให้ไว้คือชุดนี้52 25เข้าชุดรองนะครับตัวเลขสีขาวเด่นล่างไม่เข้านะครับ ถูกนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลข ของวันที่ 19 มกราคมกันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ สูตรแรกนะครับเด่นบนเป็นสูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา หลักร้อยนะครับที่เข้ามาเลข3 19 มกราคมเด่นบนได้แก่ เลข3เลข5เลข7ต่อไปเด่นล่างเป็นสูตรใหม่10 งวดนะครับที่เข้ามา10 บนบวกหน่วยบนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่าง บวก0บวก5บวก4เด่นล่าง160เลขเด่นวิ่งรูด สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน หลังจากปล่อยสูตรออกไปเข้ามาแล้ว9งวดติด สูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคำนวณกัน มาดูสถิติกันก่อนครับเข้าหลักไหนกันบ้างนะครับย้อนกลับไปดูกันได้นะครับสำหรับสูตรนี้ งวดล่าสุดเข้าหลักร้อยนะครับเลข3มาดูวิธีการคิดกันนะครับ ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้ง2บวก5บวก2บวก2บวก2หลักไหนกันบ้างนะครับ10บน10ล่างหน่วยล่างหน่วยล่างหน่วยล่าง รวมกันได้13ใช้เฉพาะเลข3นำ3บวกเลขคงที่580 มาสรุปเลขเด่นกันนะครับเด่นบน357เด่นล่าง160เลขเด่นวิ่งรูด580จะใช้เลข5นะครับจัดชุดวัดใจของ2ตัวบน แล้วก็เลข0นะครับจัดชุดวัดใจของ2ตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อน เข้ามาแล้วนะครับ3งวดติด2ตัวบนบ้าง2ตัวล่างบ้างนะครับหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดที่ผ่านมาจากสูตรนี้เข้าทั้งคู่นะครับแต่เสียดายนะครับเป็นชุดรองทั้งคู่นะครับ มาดูกันครับได้เลขอะไรกันบ้างในงวดนี้10ล่างบวกหน่วยล่าง5บวก2ได้7นำ7บวกเลขคงที่803456นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้7ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจของ2ตัวบน ต่อไป2ตัวล่าง7ชุดเท่ากันนะครับชุดวัดใจทั้ง2ตัวบนและ2ตัวล่าง ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ มาต่อกันที่เด่น3ตัวบน สูตรใหม่ ถูกต่อเนื่องมาแล้ว2งวดติด หลักร้อยบวกหน่วยบนบวก0บวก2บวก1บวก1บวก4 3 5 6 7 1จะได้3ตัวโต๊ดนะครับทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ขอฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับฮานอยพิเศษ 19 มกราคม 2566 ทุกสูตรนะครับคือสูตรที่ได้จากการคำนวณ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน จะมีแนวทางนะครับมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวัน จันทร์พุธศุกร์ ฮานอยมีให้ทุกวันนะครับมีให้2ฮานอย พิเศษกับ ธรรมดานะครับหรือว่าปกติ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ